พิมพ์ตัวเลขบ่อย ปล่อยให้ส่วนเสริมนี้ช่วย Num Lock On เมื่อเปิด NVDA สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม ป๊อกซ่า ไอ ที กันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำอีกความสามารถหนึ่งนะครับในส่วนเสริม NVDA นะครับที่จะเข้ามาช่วยให้เราพิมพ์ตัวเลขได้ง่ายขึ้นนะครับผมเมื่อเราเปิด NVDA ขึ้นมาแล้ว ตัวเลขในแป้นพิมพ์ตัวเลขนะครับผมอ่าหรือว่า Numeric Keypad นะฮะก็จะเปิดขึ้นมาอัตโนมัติสำหรับท่านใดที่ต้องพิมพ์ตัวเลขบ่อยๆนะฮะก็สามารถที่จะกดใช้งานได้เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็เป็นความต้องการนะครับของผู้มารับบริการ ไอ ที นะครับผมอ่าผมก็ใช้เวลาหาข้อมูลอยู่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ให้บริการ ไอ ที กันไปแล้วนะครับผมอ่าก็ผู้ที่มารับบริการก็แฮปปี้กันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อมีความรู้ดีๆแบบนี้นะครับผมอ่าเราก็ต้องนำมาบอกต่อนะครับผมผมจึงได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมท่านอื่นๆนะครับผมอ่าที่ใช้การพิมพ์ตัวเลขนะครับอยู่บ่อยครั้งนะฮะเราจะได้ไม่เสียเวลามากด Num Lock On อีกนะครับผมอ่าในที่นี้ก็เปิด NVDA ขึ้นมาแล้วก็พร้อมพิมพ์ได้เลยนะครับ โดยส่วนเสริมที่จะมาช่วยเพิ่มความสามารถให้กับ NVDA นะครับผมในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือ Numpad Nav Mode นะครับผมอ่าคงจะคุ้นหูคุ้นตากันมาบ้างนะครับผม ซึ่งในความสามารถของส่วนเสริมนี้นะครับ เขาสามารถที่จะเปิดนะครับผม Num Lock On นะครับหรือแป้นตัวเลขให้เราได้นะครับ อัตโนมัติเมื่อเปิด NVDA ขึ้นมานะครับสำหรับวิธีนะครับใช้งานจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยครับ ครับผมเราก็จะมาอยู่กันที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับผมโดยส่วนเสริมนี้นะครับสามารถที่จะไปโหลดนะครับได้ใน Add-on Store นะครับของ NVDA นะครับได้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนเสริมนะครับใน Add-on Store กันสักครู่นะครับ โดยไปที่ NVDA เมนู
N V D A menu.
โอเค ไปที่ Tool นะครับ ลูกศรล่าง
Preferences submenu, Tools submenu, T.
โอเคลูกศรขวาครับ
View log, L.
แล้วก็ลูกศรล่างไปที่ Add-on Store
Speech view, Braille viewer, add dash on store dot dot dot, A.
นี่นะครับผมเจอแล้วกดเข้าไป
Add dash on store.
นะครับ แล้วก็กด Ctrl Tab สอง ครั้งนะครับ จะไปที่ Available Add-on
Tab control, available add dash ons tab selected.
นี่นะครับผมมาที่แถบ ในส่วนของตัวเลือก Add-on ที่เขามีให้โหลดนะครับใน Store NVDA นะครับ ผมจะแท็บไปที่ List เลย
Channel colon including compatible search colon available add dash ons colon
นี่นะครับ List Available Add-on นะครับ ผมกดตัว N ไปเลย
N. Navigation sound effects semicolon
ไปอีกครับ
N. Note diary N. Notepad plus N. Number to word N. Numpad nav mode semicolons. Status colon. Enabled semicolons. Available.
นี่นะครับผมผมก็จะเจอ Numpad Nav Mode นะครับผมซึ่งเครื่องของผมได้ติดตั้งไปแล้วนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ติดตั้งก็สามารถที่จะกดติดตั้งนะครับได้เลยนะครับผมออยู่ตรงนี้เลยนะครับ ติดตั้งเสร็จก็สามารถที่จะ Restart NVDA แล้วก็เปิดขึ้นมาใช้งานนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอ
Desktop list.
กดปิดไปก่อนนะครับ หลังจากที่นะครับผมเราได้ทำการติดตั้งนะครับส่วนเสริม Numpad Nav Mode ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันนะครับ เพื่อให้ Num Lock เขาเปิดนะครับ Num Lock On ขึ้นมานะครับผมให้เราเมื่อเราเปิด NVDA นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่ในส่วนของการตั้งค่า NVDA นะครับ NVDA Setting นะครับผม NVDA Menu
N V D A menu.
โอเค ลูกศรล่างไปที่ Preferences Sub Menu
Preferences submenu, P.
ลูกศรขวา
Settings dot dot dot, S.
นี่นะ Setting dot dot กด Enter เข้าไป
N V D A.
โอเค จากนั้นนะครับผมกดตัว N นะครับ ไปหา Numpad Nav Mode เลยนะครับ
N. Numpad nav mode.
ยี่สิบ
Of.
ยี่สิบสาม
นี่นะครับผมเจอแล้วนะครับ Numpad Nav Mode เมื่อเจอแล้วก็กดแท็บเลย
Numpad nav mode property page. Start N V D A with the numpad set to Windows nav mode checkbox not checked.
อ่าตรงนี้เราปล่อยนะครับเป็นค่าพื้นฐานไปก่อนนะครับผมอ่าสำหรับใครที่เคยใช้นะครับ add-on ตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าได้เลยนะครับผมอ่ะแต่ในคลิปนี้เราข้ามไปก่อนนะครับ ปล่อยเป็นค่าปกติไปก่อน แท็บไปอีกครั้งหนึ่ง
State of numlock when N V D A starts or profile loads combo box do not change collapsed.
นี่นะครับมาแล้วนะครับผมเราจะมาที่การตั้งค่านี้นะครับผมอ่านี่ตรงนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือนะครับเมื่อเราเปิด NVDA นะครับผมจะให้เขาทำอะไรนะครับอ่าตรงนี้เป็น combo box ให้เลือกนะครับผมอ่าตอนนี้ก็คือเขามาอยู่ที่ do not change นะคือไม่ต้องทำอะไรนะครับผมแต่โดยปกติแล้ว NVDA ก็จะปรับเป็น num lock off ให้อยู่แล้วนะครับผมเราก็จะเลื่อนลูกศรนะครับเลือก num lock on เลยนะครับ
Turn numlock off. Turn numlock on.
นี่นะครับผมกดลูกศรล่างลงมานะครับ turn num lock on นะครับผมในส่วนการตั้งค่านี้นะครับ เมื่อ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะแท็บไปที่โอเคนะฮะแล้วกด Enter หรือว่าจะกด Enter ตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม โอเค ผมกด Enter ไปเลยนะ
Desktop list, user,
หนึ่ง
of.
สิบ
นี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะทดสอบนะอ่ะตอนนี้ผม Num Lock off ไว้อยู่นะ นี่ตอนนี้นะครับอ่ะผมกด Num Lock ครั้งหนึ่ง
Num lock on.
อันนี้เป็น on นะอ่า
เจ็ด แปด เก้า
นี่นะครับอ่ะผมกดเป็น off นะครับ
Num lock off.
นี่อ่าเพื่อปิด Num Lock ไว้ก่อนนะครับผม โอเคอ้าวเดี๋ยวผมจะทำการนะครับ เปิด NVDA ขึ้นมาใหม่นะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า Num Lock จะ on หรือว่า off นะครับผม โอเค ผมเปิด NVDA ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ
Show desktop button.
NVDA กำลังปิด
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ขอบคุณสำหรับการ ยินดีต้อนรับ
Loading N V D A.
สู่ NVDA NVDA พร้อมใช้งานแล้วค่ะ
Show desktop button.
โอเคนะครับผมอ่าเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ทายว่าจะ on หรือว่า off นะครับผมอ่านี่เอ้าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมจะลองกดเลยนะครับ เรามาลุ้นกันนะ ว่าจะเป็น เจ็ดแปดเก้า หรือเปล่า
เจ็ด แปด เก้า
นี่นะครับผมอ่าเมื่อกี้ผมไม่ได้กด Num Lock เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกด Num Lock สิ
Num lock off.
นี่นะครับอ่ะก็เป็น off แล้วนะฮะ
Num lock on.
นี่ก็กลับมาเป็น on แล้วนะครับผมอ่าเราก็นะครับสามารถที่จะตั้งค่าแล้วก็ใช้งานได้นะครับผมอ่าหากว่านะครับท่านต้องการให้กลับไปเป็นค่าปกตินะฮะก็ไปเลือกนะครับตรง combo box นะให้เป็น do not change นะครับผมอ่าก็คือไม่ไม่ต้องทำอะไรนะเขาก็จะเป็น num lock off ปกตินะครับตามค่าพื้นฐานของ NVDA ที่เขาได้ตั้งไว้นะครับผมและก่อนที่จะจากกันนะครับก็มีข้อสังเกตสักเล็กน้อยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ตั้งค่าถูกต้องแล้วนะครับแต่ Num Lock ยังไม่ยอม on นะครับผมก็ให้สังเกตนะครับและรู้ได้เลยว่าส่วนเสริมนะครับ Numpad Nav Mode ของเรามีความสามารถที่ไปซ้ำกับส่วนเสริมอื่นๆนะครับผมอ่าซึ่งในที่นี้ก็นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคำแนะนำจากน้องๆ ไอ ที นะครับคุณตูนวิทยวัฒน์นะครับผมที่ได้ให้ข้อสังเกตมานะครับว่าในเครื่องของผม Boxer ไอ ที มีส่วนเสริมนะครับในส่วนของ NVDA Global Command Extension ด้วยหรือเปล่านะครับถ้ามีก็ใช่เลยนะครับผมความสามารถไปชนกันนะครับซึ่งผมก็ได้เช็คดูแล้วนะครับปรากฏว่ามีนะครับผมใช้ส่วนเสริมตัวนี้อยู่เป็นประจำนะครับผมก็ได้ไปทำการปิดนะครับส่วนเสริมตัวนี้นะครับก็ทำให้ ส่วนเสริมนะครับ Numpad Nav Mode ก็ทำงานได้ปกตินะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับคือความสามารถนั้นชนกันนะครับ ในเครื่องของท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่มีส่วนเสริมนะครับอยู่ เป็นจำนวนมากยังไงก็ ต้องลองไปค้นหากันดูนะครับ ผมว่าความสามารถของแต่ละส่วนเสริมชนกันหรือไม่นะครับแม่ในเครื่องผมถือว่าโชคดีนะที่เจอพอดีเลยนะครับผมและนี่ก็เป็นอีกความสามารถหนึ่งนะครับของส่วนเสริม นะครับ Numpad Nav Mode นะครับที่เข้ามาช่วยเรา แก้ปัญหานะครับตรงนี้นะครับผมหากว่ามีข้อติชมประการใดนะครับ ก็สามารถที่จะนะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะหรือว่าข้อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ จริงๆแล้วในความสามารถของ Numpad Nav Mode ก็ยังมีอีกนะครับผมอ่าก็สามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะอันนี้เป็นหนึ่งในความสามารถย่อยนะครับในส่วนเสริมนี้นะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ